ในในเรื่องแรกนะครับ เรื่องสำคัญก็คือการรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนได้ใช้แอปพลิเคชันหมอชนะนะครับแอปพลิเคชันหมอชนะเนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่จะช่วยในการติดตาม การควบคุมนะครับ ติดตามการแพร่เชื้อของโรค ซึ่ง โรคเนี่ยมันไปตามบุคคลนะครับงั้นตัวพื้นฐานของการออกแบบเนี่ยเราก็ระมัดระวังอยู่แล้วในเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็ใช้แนวคิดที่จะติดตามบุคลากรทุกคนนะครับ โดยที่ไม่ได้ไปละเมิดสิทธิ์ของใครนะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือเมื่อโหลดแอปพลิเคชันหมอชนะไปเนี่ย มีความปลอดภัยหรือไม่นะครับ ผมเรียนว่าปลอดภัยเหตุผลเพราะว่าเวลาเราโหลดแอปพลิเคชันเนี่ย สมมุติว่ามีคนหนึ่งคนเมื่อโหลดไปเนี่ย การโหลดเวลาเข้าไปในระบบเนี่ยมันจะไม่เป็นชื่อนามสกุลของบุคคลนั้นๆ มันจะเป็นตัวเลขที่เป็นตัวเลขคอมพิวเตอร์นะครับ อย่างเช่น หนึ่งหนึ่งหนึ่งก็เป็นคนนี้งั้นเวลาเราเข้าไปดูเนี่ยเราจะไม่มีทางรู้เลยว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเนี่ยคือใครเราจะใช้ระบบอย่างเช่นหนึ่งหนึ่งหนึ่งนี้ไปพบกับผู้เสี่ยงใครบ้าง ตัวระบบก็จะเห็นว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเนี่ยไปใกล้ชิดกับผู้ที่มีความเสี่ยงเขาก็จะส่งสัญญาณไปเตือนที่หมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งของโทรศัพท์เครื่องนั้นว่าเขามีความเสี่ยง เรื่องที่สองก็คือในเรื่องของไทม์ไลน์ หลายๆคนกังวลว่าถ้าเกิดเป็นหรือว่าตัวเองไปติดเชื้อขึ้นมา แล้วก็กังวลว่าเราจะต้องมานั่งนึกนะครับว่าเราไปไหนมาบ้างไทม์ไลน์มีอะไรบ้าง แล้วบางคนก็ไม่อยากบอกไทม์ไลน์ของตัวเองละเอียด ซึ่งถ้าทุกคนเนี่ยพร้อมใจกันโหลดแอปพลิเคชันหมอชนะเนี่ยเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปนั่งบอกไทม์ไลน์ให้คนอื่นได้รู้ เพราะว่าไอ้ระบบเนี่ยมันจะเช็คเองว่าคนที่ติดหนึ่งคนเนี่ยได้ไปสัมผัสกับใครบ้างที่โหลดหมอชนะ แล้วเขาจะแจ้งให้กับบุคคลนั้นทันที อันที่สามในแอปพลิเคชันเนี่ยมีการให้ถ่ายรูป หลายๆคนก็กังวลว่าการถ่ายรูปเนี่ยรูปเขาจะปลอดภัยไหมผมเรียนว่าการถ่ายรูปในแอปพลิเคชันนั้นเนี่ยเป็นแค่การถ่ายรูปแล้วเก็บไว้ในมือถือของท่านเองนะครับ ไม่ได้นำรูปของท่านมาเก็บไว้ในข้อมูลส่วนกลางแต่อย่างใด การถ่ายรูปเก็บไว้ใน คิว อาร์ Code เนี่ยเพื่อยืนยันตัวท่านเอง เรื่องสุดท้ายก็คือมีการบอกว่า ได้เคยมีการสำรวจมาว่าแอปพลิเคชันหมอชนะเนี่ยมีการติดตามทางไมโครโฟนได้ อย่างเช่นพูดอะไรกับใครก็จะดูดเสียงเก็บไว้เพื่อเอาข้อมูลมาเก็บเอาไว้จะได้ยินว่าใครพูดอะไรบ้าง ซึ่งอันนี้ไม่เป็นความจริงนะครับ ตัวแอปพลิเคชันหมอชนะทั้งหมดเนี่ยเราปรับให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่ใช้เพียงแต่ว่าสถานการณ์วันนี้เนี่ยมีการแพร่ระบาดกระจายเป็นวงกว้างในหลายจังหวัด เพราะฉะนั้นการที่จะใช้หมอชนะเนี่ยจะช่วยให้คุณหมอพยาบาลหรือว่าการสัมภาษณ์การติดตามควบคุมนะครับ การกระจายของเชื้อไปกับ พี่น้องประชาชนที่ยังเดินทางปกติอยู่เนี่ยจะทำได้เร็วขึ้น เมื่อทำได้เร็วขึ้นก็ทำให้คุณหมอเนี่ย แล้วก็ กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยสามารถเข้าไปกำหนดแล้วก็ไปจำกัดพื้นที่การแพร่ตัวของโรคเนี่ยได้เร็วขึ้น ซึ่งอันนี้จะเป็นความร่วมมือที่จะขอให้กับทุกคนช่วยกันทำ แล้วถามว่าการไม่โหลดหมอหมอชนะเนี่ยผิดกฎหมายไหมนะครับณวันนี้เนี่ยไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับ ท่านไม่โหลดไม่เป็นไร แต่เราใช้ความร่วมมือนะครับ ว่าถ้าทุกคนร่วมกันโหลดเนี่ยจะทำให้ แต่ละคนที่โหลดเนี่ยจะได้ประโยชน์กับตัวท่านเองนะครับท่านไปไหนเจ็ดวันสิบวันที่แล้วท่านอาจจะไม่ทราบว่าท่านไปผ่านกับคนที่มีความเสี่ยงหรือว่าเขาไปมีเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือเปล่าท่านกลับมาท่านก็ไม่รู้ท่านก็ไปอยู่ครอบครัวไปอยู่คุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านโหลดหมอชนะกันเยอะๆนะมันก็จะโดยปกป้องด้วยด้วยระบบของมันเองนะ